สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมห้องที่โครงการ LPN Place พระรามสี่ รัชดาภิเษกนะครับผม ห้องนี้อยู่ชั้น สี่ ขนาดห้อง ยี่สิบสาม ตารางเมตร เจ้าของห้องตกแต่งไว้ค่อนข้างสวยเลยนะครับ เข้ามาก็จะเจอกับห้องนั่งเล่นครับ ก็จะมีตัวโซฟาผ้านะครับ ไซส์สองที่นั่ง แล้วก็ด้านบนเนี่ยเขาติดไฟ แบบนี้เลยสวยมากๆครับ แล้วก็ฝั่งทีวีเนี่ย ทางเรา built-in ตัวชั้นวางของนะครับ ชั้นวางทีวี แล้วก็มีทีวีให้หนึ่งเครื่อง ด้านบนก็จะ built-in ช่องเก็บของให้อย่างนี้เลย มีกระจกบานใหญ่พร้อมชั้นวางของเล็กๆสวยๆน่ารักเลยอย่างนี้เลยนะครับ ตัวห้องนอนเนี่ยเรากั้นด้วยกระจกบานเลื่อนนะครับ เป็นแบบสองบานสไลด์ แล้วก็เข้ามาเนี่ยจะมีที่นอนไซส์ห้าฟุตครับ พร้อมฟูกนอนอย่างดี หัวเตียงจะ built-in เป็น ผนังไม้นะครับ แล้วก็มีชั้นวางของเล็กๆตรงนี้ มีที่เสียบปลั๊กให้ครับ ท้ายเตียงเนี่ยตัวตู้เสื้อผ้าเนี่ยปกติมันจะเป็นแบบบานเปิดนะครับ แต่ว่าเราเปลี่ยนเป็นแบบบานสไลด์เพื่อจะได้ประหยัดพื้นที่ ในห้องนอนจะมีแอร์หนึ่งเครื่องนะครับผม แล้วก็มี built-in ชั้นวางของเล็กๆตรงนี้นิดหน่อย ถัดมาจะเป็นในส่วนของครัวนะครับ ครัวเนี่ยก็จะมีตัวเคาน์เตอร์ แล้วก็ ซิงค์ล้างจานนะครับ มาตรฐานเลย แล้วก็มีที่คว่ำจาน ตู้เก็บของ built-in อันนี้มาจากโครงการนะครับ ตู้เย็นไซส์สองประตู แล้วก็ไมโครเวฟครับ มีโต๊ะทานข้าวพร้อมเก้าอี้นะครับ หนึ่ง หนึ่งเซตอย่างนี้เลย ตรงระเบียงเนี่ยก็จะมี เครื่องซักผ้านะครับ พอดี ตรงนี้มันใกล้ถนนก็จะมีฝุ่นนิดนึง แต่ว่าก่อนเข้าอยู่เราจะทำความสะอาดให้นะครับ วิวห้องก็จะเป็นลานจอดรถของอาคารข้างๆครับผม ก็เรียกว่าไม่โดนแดดตลอดวันเลย เพราะตัวอาคารจะ บังแดดให้เรานะครับผม ตรงโซน ที่นั่งทานข้าวนะครับ ด้านบนเนี่ยเขาก็จะ built-in ไฟอย่างนี้ไว้ให้ แล้วก็มีกรอบรูปสวยๆ น่ารักน่ารักนะครับ ตัวห้องน้ำเนี่ยสุขภัณฑ์จะเป็นไซส์มาตรฐานที่โครงการให้มา แต่ว่าเจ้าของมีติดตัวฉากกั้นอาบน้ำเพิ่มนะครับ เดี๋ยวผมพามาดู โทษนะครับ โอเค นี่ฉากกั้นอาบน้ำครับ อันนี้ติดติดตั้งเพิ่มมาครับ แล้วก็มี ตรงชั้นวางของด้านล่างนะครับ ซึ่งตัวฉากกั้นเนี่ยมันจะแยกโซนแห้งโซนเปียกทำให้ตรงฝั่งนี้เป็นโซนแห้งไปเลย ก็สามารถวางของอะไรได้ โครงการ LPN Place นะครับ พระรามสี่ รัชดาภิเษก ชั้นสี่ ขนาด ยี่สิบสาม ตารางเมตร ปล่อยเช่าเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับผม ใครสนใจอยากจะขอนัดชมห้องสามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรหรือ ไอ ดี ที่ผมลงไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม ที่โครงการนี้นะครับ ถ้ามีรถยนต์จะเสียค่าจอดรถเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ถ้ามีมอเตอร์ไซค์เสียเดือนละ ห้าร้อย บาท แต่ได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับผม ถ้าสนใจไงก็ติดต่อมาได้นะครับ วันนี้ผมก็ขออนุญาตจบการรีวิวห้องไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามและรับชม ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับผม